สวัสดีครับพบกับแมทชิ่ง การ์ดนี่จะการ์ดไฟท์บัดดี้ไฟท์ นิวได <laughs> นะครับประจำร้านตัวพี่พงศ์วันเสาร์ที่ 13 กันยายน
ครับ
ถูกต้องนะครับ
ตบมือสิครับ
เย้
อ๋อ
ไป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 
เฮ้ย
มุกเดิมแล้วเนี่ย
อืมเล่นเบื่อนะ
ซ้ำละ <laughs> วันนี้อะไรเจอกันมาดูสิ
ครับ
เปิด flag Open the flag มาเลย
ดันเจียนเอ้ยแดนเจอร์ฮีโร่
อืม
Danger Hero อะฮีโร่อัน
จบแล้วเมื่อกี้
มาทางนี้หน่อยครับโชว์ด้านนี้มั่งโชว์ด้านนี้มั่ง
อะไรครับ
ฮีโร่อันตราย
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 เจอกับ
นี่ครับผมเล่น12นักษัตรครับบัดดี้เป็น
ขอดู flag หน่อย
ได้ครับเนี่ยครับ
สวยๆนี่ยังมีขายนะครับ
ยังมีขายนะครับบัดดี้เป็นไอ้นี่ครับชื่ออะไรวะ
เดี๋ยวอันนั้นเอาออกโอ้ได้ไม่เกี่ยว
ไม่ได้เป็นอัลเฟด
นี่
อืมฮะ
วันนี้เป็นน้องชื่อน้องอะไรนะ
เอาหมัด
เอามาเอามาช
เอาไหม
ออไหม
โอเคมาลุยเลยดีกว่า
อืม
โอเค
ท้ายต่อวันนี้เราขายของนะครับวันพุธที่ถึงนี้วันพุธที่
อะไรของคุณวะ
17 กันยายนนะครับ บัดดี้ไฟท์ นิวไดมันจะออกมากับบล็อกที่ชื่อว่าไอชุดที่ชื่อว่า BFONN 01 มีทั้ง New Drive และ Overdrive ในกล่องเดียวกันของ New Drive นี่ก็จะมี Star Dragon Darkness Dragon Katana และก็ Legend World นะครับเสริมกัน เพียบเลยรอบนี้ โดยเฉพาะ Star ซึ่งเป็น World ใหม่ล่าสุด
ถูกต้องนะครับ
เขาก็มีของเสริม
ถูกต้องนะครับ
ส่วน Darkness เป็นสายใหม่เลยนะเป็นอัศวินนันชำระกล่องละ250แล้วสามารถซื้อได้ทั้งทางออนไลน์และหน้าร้านเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ
ว้าว โอเคครับเริ่มนะ
อืม
มาลุยกันดีกว่า
ถูกต้องนะครับ
ครับ
โด
มีผู้
มาอยู่น้ำไม่เฉยมีสะพาน
อ๋อผู้
ตรงไหนวะ
ชัดดอ
ถูกต้องนะครับ
เซต เห็นไหม
โอ้ยห้ามคอกลาง
อุ้ย
ห้ามคอมอนเตอร์ไซส์2ต่ำกว่าช่องกลาง
เอาเลย
โอ
โอ้้ยเอาเลยครับ
สุดกิโก
เป็นโลไฟหนึ่งดิ
ทันฟอร์ม
พูดอะไรออกมาครับพี่
เถอะเอ้ย
แอนเซอร์
สายสามเยอะ
มีสักตัวไหมนะ
ๆมี
ไฮเปอร์เนจี
โอ
โอ้้ย
เห็นอันนี้แล้วนึกไอเดียพีเลย
อ่ะเดี๋ยวตังค์ผ่านกล้อง
ขึ้นเทคโม่2เวทมนต์
ประกาศครับ อะไรนะ
เวท
ไม่ใช่
ดาบ แล้วก็เวทมนต์
โอเค แบท2 ผ่าน
รับ จั่ว
อะไรอะป้องกันเหรอ
ไปกับดัก
บอกการ
อ้าวยูเกียป้องกันอ่ะ แล้วไอ้ตัวนี้คืออะไรเนี่ย
รับจั่ว
อ่ะผมให้พี่ ผมให้
อืม
เออ
คอ
เอาเลย
บัดดี้คอ
อุ้ยชื่ออะไรนะ
ไปลู่
ไปลูก
ใจหนึ่งเกตแล้วก็
ไปลู่
ใบนี้เข้าโซ่
เนี่ยแล้วมีเขาเน้นคำนะ
ครับ
บัดดี้คอ
ไปลู่
ไป โอ้
ต้องมีเน้นคำหลังนะไปลู่
ไอ้ต้องตีแตกใช่ป่ะถึงจะลุก
ถูกต้องนะครับ
เอ้ยลูก
ติดดาบ
อุ้ย
ไม่ติดได้ไหม
จะลด action อย่างเดียวเลยเนี่ย
เล่นเล่นเพลินเล่นเพลิน แล้วก็ผ่านเลย
Battle
ครับ
เยอะอะไรนะ
4ผ่าน
4
4พอ
7
กี่
2 ขีครับ2 ขีครับ จบครับ
โอเคเข้าเถอะ
อ้าวไม่ final phase แล้วตาหาการตรงนี้ชื่อไป
เดี๋ยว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 เขาไม่
อร่อยอ่ะ กากาโทอร่อย
ได้ข่าวว่าเล่น12สัตว์
จั่วสองอะไรปะ เลือดแต่ว่า6
เอาเลยครับ
โอเคโอ้ยจะหลุด
เออข้างนอกเจอเลยอย่าเจอเลย
มาถึงก็จี้เลย
อืม
กดเทค มันมอนเตอร์
อะไร มอนเตอร์
เจอไก่กระโดดวิเชอร์
ได้ดับเบิล
ล้วนเลย
เอออะไรเอาไงต่อดีวะ ยืน
คุณอย่ามานี่มาชิงอันศักดิ์สิทธิ์
5 บาท
5พอ
อย่ามากันแบบนี้
เกตหนึ่ง แบท
โอ้ย
มันสวยจังเลยนะ
ตีอะไรอะ
8พอ
โอ้
พัน โซกัด
ไปลูก
เฮ้ย
ไปลิง
ไปลิงทู
ดับเบิลเลือด
ทิ้งผิดที่แล้วเราอะ อ้าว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 
ผ่านแล้ว
เจอโดนเจอแล้ว
อ้าว ทิ้งทิ้ง
แล้วก็เอ๊ะทำไมเสียงทิ้งมันแปลกๆ
แต่เราฟุบฟับฟุบฟับไอ้อย่างโป๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ไปรู้แต่อะไรเรื่องแล้ว
จ่ายแล้วครับ
จ่ายแล้วครับหัวใจผมใจครับพี่ตายแล้วนะ
ได้ละ
โดนกล้อง
ใช่โดน มี เดี๋ยวนะตรงเนี้ย
กกับได้แล้ว
ได้จ้ะ
เออ เออ
นกเป็ดน้ำ
เออ
โอเค
เจ็บฮิว
ต้องพูดกบข้างนอก
แต่คิดแล้วก็สงสัย
ว่า
ไม่รู้
วินตัน
โอเค
จั่ว3ใบ
เฮ้ย ไปได้กี่ใบนะใบนะลืมละ
ใบเดียว
เฮ้ย เออไม่ได้
ยืนอะไรแหละ
ยืน6,000ยืน4,000
หมู
โอ้
ไปเดิน
หมูน้อยคอยรัก
สองขีกลาง
มีดับเบิลไหม
มีสองนี้ได้ดับเบิล
ไอ้นี่ต้องตีแตกป่ะหรือว่าไม่ต้อง
ต้องตีบอลแตก ดับเบิล
ผนึกสี่ทิศ6,000
วิ่งข้าง
ผนึกสี่ทิศ
จบ
โอ้โอ้โอ้
เทิร์นจั่ว
มันสุดตัว
ป้องกันสุดหัวใจ
ชัดจั่ว
แต่ก่อนกัน
ผ่าวิกฤตเลือดต่ำกว่า5จั่ว2
อ๋อ สวยเหมือนกันนะเนี่ย
แต่จริงๆพูดถึงธีมก็เข้ากันได้นะเหมือน ดันเจอร์นี่มันจะเหมือนแบบพวกเครื่องจักรเก่าๆ
อ่าฮะ
ยุค
หึ
ก็เหมือน
ไม่คือทรานส์ฟอร์เมอร์หรอ
สว่าง เครื่องจักรเก่าๆไงแล้วแบบ
โอเคโอเค
เรื่องทรานส์ฟอร์เมอร์เหรอที่มันมีฝั่งใต้ดินกับฝั่งบนบกข้างบนอ่ะ
แม็ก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 
เออแมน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 
เออแม่แม็กเออแม็กก็ได้ใช่
คุยอะไรกัน
พูดเลย
คุยคุย
กดเทคเวทมนต์
คุยเรื่องหนัง
ดาบ
คนดูจะคิดว่า
เวทมนต์
โอเค ได้ double แบท
มูฟเลย
นกมูไปช่องกลาง
กลาง
ดีเคนบอก
ไม่มี
ไต่
เลือด
ใช้เทคบน
โอเค
คอตัวนี้มาย้ายมาตัวนี้
โอเค
อันนี้ตาย skill เมื่อตายเอามือเข้า gauge
มือหนึ่งใบ
ถูกต้องนะครับ
อะไรก็ได้นะ
ถูกต้องนะครับ
อืม
ใจดีจังเลย
อย่างเออใจดีจังอ่ะ
ใจดีจังลุก
น่ารักที่สุดเลย
เอออะไรสุดเลยรีบอ่ะ
ขอบคุณครับเลิกเขินได้แล้วเลิกคมและเขินแย่นะ
อะไรวะ
เดี๋ยวพาไปกินไอติม
ไม่ยังไม่ทำอะไร
ข้าง
ตาย
ผ่าน
เริ่ม turn ครับนกโดดมีดาบอยู่ถือเอาที่สองกษัตริย์ เดี๋ยวจั่ว
อืม
เดี๋ยวพารีบไปกินนี่ดีกว่าไหม ไอ้อะไรวะ
น่ารักที่สุดเลย
ไอติมไว้เนี่ยไอติมอะไรวะ
เอากินหมู
หุ้ย
เออ
คุยอะไรกันเนี่ย
โอเค
จั่วสองใบ
ได้ข่าวเราแล้วก็กิน
แครอท
อืม
ได้ข่าวว่าเราเฮ้ยเราต้องเคลียร์ไอ้คนนี้นะ
เออแล้วทำไมไม่ไป
บัดดี้ผมไปไหน
เดี๋ยวเราจะค่อยคุย
นายยืนอยู่ข้าง
ใช่
เบ่งกล้าม
สวัสดีของฉัน
เอ้ยพี่ทำอะไร
สวัสดีขอ
นี่
มาแล้วเอาเฟส
ฮะ
อันไม้อันเนี้ย
ฮะ
อันมาร์อันมาร์อันมาร์
เอามาช
โอ้ไป
หัวมวยหมด
ไอตัวนี้อยู่ในโซทั้งบอร์ดปัด1,100
มวยหมด
โอเค
ไม่บัตรได้ไหม
ไม่ได้
อันนี้คืออะไรอ่ะไปเนี่ย
อีกเรื่อง
อันนี้รีมูฟโซน
Remove Zone
โซน นี่มูโซนนะ โยนทิ้งไปดิ
อ๋อรอวะแบทเทิล
ครับ
4,000 เท่า
ปักสัตว์หัว
5,000 2ขี
อยู่ๆก็นิ่งเฮ้ยอ่ะ
2ขี
กัน
ดับเบิล
กัน
เคาน์เตอร์
อือฮึ
มันรีมูฟ
รีมูฟ
อืม
โดดหนูตัว
อืม
หนูท่อตี
ตาย
โดด
เข้าเหรอ
เออ
เข้าเพราะว่าไอตัวนี้มันแจกให้ทุกตัว1,100
เข้าบวก
อ๋อแล้วอันนี้มันอ๋อ4,000พอดี
โอเคเรียบร้อย
ถูกต้องนะครับ
จบแล้ว
เย้
ไม่ใช่
ทำไมไม่ขอดีอ่ะ
อะไร
อะไร
คอกลางไม่ได้ไอ้นี่มันห้ามคอกลาง
อืมห้ามคอ
ต้องขอเกรดสองต่ำกว่าเหรอ
ใช่ผมมีแค่ เกรดหนึ่ง กับเกรดสองเกรดสามไม่มี
ตอนแรกได้ยินว่าอะไรปะห้ามคอเกรดสองหรือสูงกว่า
อ่ะจบแล้วนะครับ
โอ้โห ทำได้ก็ดีเด็กเองนะ
อ่ะยินดีด้วยทำได้ ยี่อะไรวะ
ค่อนข้างน่ากลัวนะแบบเนี้ย
อะไรแวบๆวะ
อ่ะปิดเลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนกันนะครับ เอ้ยไม่ใช่
อืม
เดี๋ยวข้ามขายของด้วย
อะไรครับข้ามจะไปดูอะไร
เอ้ยนี่อะไรอ่ะ
อ่ะใครจะสนใจสินค้าอะไรก็สามารถซื้อได้ทั้งทางออนไลน์และหน้าร้านนะครับ
หลังร้านได้ไหม
ได้อ่ะได้
โอเค
คุยอะไรกันอ่ะ
เดี๋ยวส่งรีบไป
อะไรเนี่ยโอ้ส่ง
คุยอะไรกัน
ไปฟังก่อนน้องจบเลยปะ
ไปแล้วครับ
ไป